ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมายืนยันนะคะว่า เตรียมเปิดวันที่จะลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เร็วๆนี้แล้วก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ ส่วนใครที่รอคอยการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เตรียมความพร้อมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐยืนยันตัวตนมาไว้บนมือถือได้แล้วนะคะคุณผู้ชม ส่วนพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการ สามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการรูดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวานที่ผ่านมามีการแจ้งข่าว แต่ SCB อย่างธนาคารไทยพาณิชย์ก็ออกมาแจ้งข้อมูลข่าวสาร ว่าตนไม่ได้เป็นผู้พัฒนาระบบโอนเงินจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ในเรื่องของการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ก็มีการรายงานถึงความคืบหน้านะคะ ว่าตอนนี้ค่ะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ออกมายืนยันโดยท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันในเรื่องของการเปิดวันลงทะเบียนนะคะ ในส่วนของโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่งจะมีการประกาศเร็วๆนี้ภายใน 2 เดือน ก็จะสามารถยืนยันรับสิทธิ์แล้วก็ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทได้แล้วค่ะ การลงทะเบียนครั้งนี้จะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะคุณผู้ชม โดยเป็นการยืนยันค่ะ ในส่วนของกระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมนะคะ ประกาศวันที่จะเปิดรับลงทะเบียน แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ หากระบบมีความชัดเจนนะคะ ก็จะประกาศวันแจกเงิน รอเพียงความพร้อมแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น ถือว่าการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ก็มีความพร้อมแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ทางกระทรวงการคลังเคยให้ข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการที่จะพัฒนาระบบ ในเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็การแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จะให้ทางธนาคารพาณิชย์นะคะ เป็นคนพัฒนาระบบล่าสุดทางธนาคารพาณิชย์ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้ว่า SCB แจ้งไม่ได้เป็นผู้พัฒนาระบบโอนเงินจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแต่อย่างใดตามที่มีกระแสข่าวออกไปเมื่อวานที่ผ่านมา ธนาคารไทยพาณิชย์ขอชี้แจงกรณีการได้รับเลือกเป็นผู้ดำเนินการพัฒนาระบบการโอนเงิน แล้วก็การใช้จ่ายวงเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนั้นนะคะคุณผู้ชม โดยโครงการนี้ค่ะ ทางธนาคารพาณิชย์ขอชี้แจงว่าไม่ได้เป็นผู้พัฒนาระบบดังกล่าวแต่อย่างใดตามที่เป็นข่าวนั่นเองค่ะ แต่เรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ถือว่ามีข่าวดีในเรื่องของการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทออกมาแล้ว คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ